ผัวสะดุ้ง
อืมทำไมอ่ะ
แต่เมียจะเผลอหลับนะ
ไม่
เขาเอาระเบิดปิงปองยัดปากนะ
ลักหลับเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลักหลับเอาระเบิดเธอไม่ได้ฟังข่าวพ่อใหญ่สฤษดิ์สัมฤทธิ์เมื่อเช้า
เอาอ่านแล้วจะมาอ่านอะไร
โอ้ยมัวแต่โยคะโยคะ
อ่านแล้วจะมาอ่านอะไรอีก
ไม่ได้มาอ่านซ้ำแต่อันนี้ผัวสะดุ้งถูกเมียเอาน้ำร้อนราด
คนละข่าว
เมื่อ เอาเมื่อเช้านี้ผัวเอาระเบิดให้เมียกิน
อ่า
อันนี้ข่าวใหม่
อืม
เมียเอาน้ำร้อนราดผัวมันคนละคนคนละครอบครัว
อืม
เข้าใจหรือยัง
อืม
ผัวสะดุ้ง งงนอนหลับอยู่ดีๆเมียต้มน้ำร้อน จะรอดไหมนี่
รอดรอดรอด
เมียต้มน้ำร้อนมาราดใส่หัว และเอาตะหลิวตีหัวได้รับบาดเจ็บ เจ้าตัวยังงง ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร
ค่ะ
เจ้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลท่าแคได้รับแจ้งจากเหตุ ที่มีพลเมืองมีผู้รับแจ้งเหตุจากที่พลเมืองดี เดี๋ยวเดี๋ยว ได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่า
ค่ะ
ถูกแล้วทีเนี้ย
เอาแม่เพนไม่แย่งพูดอยู่แล้ว
เออได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่า
ค่ะ
มีภรรยาต้มน้ำร้อน แล้วไปราดใส่สามีขณะกำลังหลับ
อืม
ไม่รู้โกรธแค้นอะไรกันน่ะเนาะ
อืม
อยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง อยู่หมู่ที่แปดตำบลท่าแค อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
อืม
จึงเดินทางไปช่วยเหลือทันที
ค่ะ
ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บคือ นายพานุวัฒน์ อายุห้าสิบเอ็ดปีถูกราดด้วยน้ำน้ำร้อนนะได้รับบาดเจ็บ
อืม
เออแบบโอ้โหมีอาการปวดร้อนปวดแสบ ตามใบหน้าตามกกหูและที่ศีรษะ แล้วก็มีรอยฟกช้ำดำเขียวคล้ายๆโดนของแข็งของมีคมไหม น่าจะเป็นตะหลิวนะครับ
อืม
ทั้งราดน้ำร้อน ทั้งเอาตะหลิวฟาด
อืม
ไม่รู้โกรธแค้นอะไรฟังดูครับตอนนี้ส่งโรงพยาบาลพัทลุง
อืม
จากการสอบสวนนายพานุวัฒน์ไม่ตายแต่ว่าบาดเจ็บ เล่าว่าขณะที่ตนนอนหลับอยู่แบบสบาย
อืม
แต่ตนก็ไปละเมอชื่อใครก็ไม่รู้
เธอพบ นาน
สงสัยชื่อมันไม่ใช่ชื่อเมียนะ
นาน
เมียชื่อมนทิรา
เออ
ชื่อเล่นชื่อชื่อรา
ไปละเมอน้องอะไร
ละเมอ น้องเบลล่า
เออ
มันคนละคนกันไหม
คนละคนเหรอเนาะ
มนทิรากับเบลล่าคนละคนกันไหม
เออ
เมียก็เลยเอาน้ำร้อนมาราด
เออ
เอาตะหลิวมาตี
อืม
เออ คือเมียนี่พูดก็พูดเป็นคนขี้ระแวง
อืม
อยู่กินกันมาสามสี่ปีแต่ไม่เคยไว้ใจสามี
อืม
ไม่ว่าจะพูดอะไรก็คอยจับผิด ไม่ว่าจะทำอะไรก็คอยจับผิดอยู่ตลอดแม้แต่
ผัวหล่อ
เวลาหลับเวลานอนเมียก็ไม่หลับไม่นอน
ทำไมอ่ะ
นั่งรอฟังว่าผัวจะละเมอชื่อใคร
เออ
เข้าใจปะ
อย่างนี้มันก็ไม่ไหวเนาะ
แม้แต่เวลาจุอ้ากันอย่างเงี้ย
อืม
แทนที่เมียจะเปิดใจให้สบายใจอย่างเงี้ย
เออ
เวลาผัวร้องครวญครางอาจจะเบลล่าเบลล่าเบลล่าแทนที่จะมนทิรามนทิราก็เป็นเบลล่าก็เลยมีความรู้สึกจอบฟังผัว
เออ เออ
ว่ามึงข้างข้างซื้อกูบ่
เลยเป็นทุกข์
<laughs> หรือมึงข้างซื้อไผ่
เคยฟังเพลงนั้นไหม
เพลงอะไร
เอออันข้างสื่อไอเดียนะ
มันมีอยู่ไหมเพลงเนี่ย ร้องว่าไงเอา
<laughs> จำไม่ได้
<laughs> ข้างข้างซื้อไอเด้อเด้อนั่นบ่โอ้มันมีเพลงเหมือนกันนะ
<laughs> ว่า
ชีวิตจริงๆก็มีเนาะที่เขามาแต่งเป็นเพลงเนี่ย
อืม
เออเบลล่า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 ใช่ไหม <laughs> เมียชื่อมนทิรานะนี่
ค่ะ
นี่แหละสาเหตุที่มันจะตาย
เออ
ตายคาอก
เออ
เพราะว่า ข้างข้างเรียกเรียกเรียกชื่อไม่ถูก
เออ
<laughs> เรียกชื่อไม่ถูก เออเมียชื่อหนึ่งแต่ตอนละเมอไปอีกชื่อหนึ่ง
ค่ะ
ทางภรรยาของผู้ได้รับบาดเจ็บก็ ไม่ได้เอ่ยปากตอบว่าสาเหตุอะไร
อืม
ผัวพูดอย่างนั้นเมียก็เงียบๆไม่ตอบแสดงเป็นความจริงนะครับ
อืม
แสดงว่าเมียเป็นคนขี้ระแวง
อืม
เป็นคนหึงหวงเป็นขี้หึงขี้หวง
ค่ะ
ขนาดแม้นอนหลับแม้นอนหลับก็ไม่ไว้ใจมึงอย่าไปฝันถึงคนอื่นโดยเด็ดขาด
อืม
มึงไปฝันถึงคนอื่นมึงตายแน่ๆเบื้องต้นทางผู้เสียหาย
อืม
ก็ยังไม่ได้แจ้งความเอาผิดภรรยาเพราะเป็นคนรักภรรยามาก
อืมให้อภัย
ถึงเขาจะด่าเขาจะว่าเขาจะตบเขาจะตีเขาจะกระทืบกระทืบแม้แต่
อืม
เขาเอาน้ำร้อนมาสาดก็ยังให้อภัยเมียนะครับ
อืม
เขาบอกว่าให้รักษาตัวก่อน
อืม
ออกมาจากโรงพยาบาลค่อยว่ากันใหม่
อืม
โอ้โหแซ่ผัวใจดีมาก
ใจดีรักเมียเนาะ
ต่างกันกับผัวคนเมื่อเช้า
อืม
ที่เอาระเบิด ปิงปองไปยัดใส่ปากเมียขณะเมียนอนหลับแล้วจุดไฟครับระเบิด
จ้ะ อืม อืม
ตาถลนออกมา ซี่นี่หลุดออกฟันนี่หลุดออกมาหลายซี่
ค่ะ
ตายนะครับ
อ่า
โอ้ไม่ตายได้ไงระเบิดปิงปองอะเนาะ
อ่ะ
เอาเป็นว่าถึงยังไงก็อย่าโหดขนาดนั้น
เนาะ
ถ้าละเมอเพ้อพกอะไร
ให้อภัยเหรอ
ชื่ออะไรมันผิดก็แค่ยันลงเตียงก็พอ
<laughs> ถ้ามันคอหักก็ให้มันตายเอง
เออยันลงเตียงก็พอเอออย่าถึงเอาน้ำร้อนมาสาดมาลาดเอาระเบิดหรือเอามีดมาเสียบเลย
เออ เตียงไม่เป็นสูงนะ เออ ถ้ามัน ถ้ามันพูดชื่อผิดก็ถีบมันลงเตียง
เออทีมาลงเตียง
คอหักก็แล้วไป
เออแค่นั้นก็โอเค อย่ารุนแรงเกินนี้เลยนะครับ
อันนี้